สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอุ่มก็มีเทคนิคดีๆในการตั้งค่าเอาใจสาย iOS ที่อยากหันมาใช้ระบบ Android ค่ะ ส่วนจะเป็นเทคนิคอะไร เดี๋ยวตามอุ่มไปดูพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับใครที่เคยใช้ระบบ iOS มาเป็นเวลานานนะคะ ก็อาจจะคุ้นชินกับคำสั่งของระบบ iOS นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะลองเปิดใจหันมาใช้เป็นระบบ Android บ้าง แต่อาจจะงงกับคำสั่งของระบบ Android ค่ะ วันนี้นะคะอุ่มก็เลยจะมาแนะนำการตั้งค่าต่างๆของระบบ Android นะคะ ให้มันคล้ายคลึงกับระบบ iOS มากที่สุดค่ะ ส่วนจะเป็นการตั้งค่าอะไรบ้างเดี๋ยวตามอุ่มไปดูพร้อมๆกันค่ะ 1. สำหรับการตั้งค่าเข้าแอปออกแอปเคลียร์แอปนะคะ ให้มันคล้ายกับระบบ iOS มากที่สุดนะคะ ก่อนอื่นอุ่มต้องบอกไว้ก่อนว่าระบบ Android นะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะมีคำสั่งท่าทางหรือว่าคำสั่งเนี่ยอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นแถบให้เรากดอยู่นะคะ แต่ระบบ iOS ทั้งหมดเนี่ยเขาจะเป็นในเรื่องของการปัดเข้าออกได้อย่างเดียวนะคะสำหรับการตั้งค่าของระบบ Android นะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่การตั้งค่าของตัวเครื่องได้เลยค่ะ จากนั้นกดเข้าไปที่จอภาพค่ะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าแถบการนำทาง และให้กดปุ่มที่ท่าทางการปัดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถใช้คำสั่งหรือว่าเข้าออกแอป ให้มันคล้ายกับระบบ iOS ได้มากที่สุดแล้วค่ะสำหรับการตั้งค่าวิธีที่2นะคะ ก็คือการนำแอปทั้งหมดนะคะ มาอยู่บนหน้าจอหลักนะคะ ก่อนอื่นอุ่มต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับระบบ iOS เนี่ยเขาจะมีแค่หน้าจอหลักหน้าจอเดียวนะคะ แต่ระบบของ Android เนี่ยเขาจะมีคลังแอปที่อยู่ด้านในอีกทีนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้สำหรับใครที่เคยใช้ระบบ iOS อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้อุ่มมีวิธีการตั้งค่านำแอปทั้งหมดนะคะ เอามาไว้บนหน้าจอหลักให้กับทุกคนค่ะ ซึ่งวิธีนี้ก็จะสามารถตั้งค่าได้ 2 วิธีนะคะสำหรับวิธีแรกกดค้างไปที่บนหน้าจอพื้นที่ว่างๆ ให้หน้าจอย่อแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วกดไปที่การตั้งค่าค่ะ จากนั้นกดไปที่รูปแบบหน้าจอหลักค่ะ แล้วก็เลือกเป็นหน้าจอหลักเท่านั้นนะคะ แล้วก็กดใช้งาน และวิธีที่2นะคะ ก็คือเราเข้าไปที่การตั้งค่าของตัวเครื่องเลยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปคำว่า หน้าจอหลักค่ะ จากนั้นก็กดไปที่รูปแบบหน้าจอหลักเหมือนเดิมค่ะ เราก็สามารถเลือกได้เหมือนกับวิธีแรกเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถนำคลังแอปทั้งหมดนะคะ มาไว้บนหน้าจอหลักให้คล้ายกับระบบ iOS ได้อีกเหมือนเดิมค่ะสำหรับวิธีที่3นะคะ ก็คือ 3D Touch ค่ะ ในการใช้งานของแอปต่างๆนะคะ อย่างระบบของ iOS ใช่ไหมคะ เวลาที่เราต้องการจะสแกน QR code นะคะ ปกติแล้วเราไม่เข้ากล้องหรือว่าเราก็ต้องเข้าไปในตัว LINE ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีทางลัดโดยการกดค้างไปที่ตัวแอปนะคะ เราก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถกดคำว่าอ่านตัว QR code เลย ซึ่งตัวนี้นะคะก็สะดวกสบายในการเข้าไป สแกน QR code ต่างๆนะคะ และตอนนี้นะคะ ระบบ Android ก็สามารถทำได้เหมือนกับระบบ iOS เลยก็คือกดค้างได้เหมือนกันค่ะ กดค้างไปที่ตัวแอปเลย ก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าอ่านตัว QR code เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถอ่านตัว QR code ต่างๆ ได้เหมือนกับระบบ iOS เลยค่ะ แต่อุ้มต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเจ้าตัว 3D Touch เนี่ยขึ้นอยู่กับการรองรับการใช้งานของแอปนั้นๆ ด้วยนะคะ ไม่ได้ใช้งานเหมือนกันได้ทุกแอปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบ iOS เองหรือว่า Android เองค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่ในการฝึกใช้ระบบ Android นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ และสำหรับใครนะคะที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุ่มด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดหากใครนะคะที่สงสัยในการตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามอุ่มไว้ใต้คลิปได้นะ ถ้าเกิดอุ่มรู้นะคะเดี๋ยวอุ่มจะมาตอบคอมเมนต์ให้กับทุกคนเลยนะคะ ในการแก้ไขหรือว่าการตั้งค่าต่างๆของมือถือนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อุ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ